เรามาดูกันสำหรับข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 คือเศษ6ส่วน18 กับเศษ4ส่วน12 นะคะ เรามาพิจารณาไปทีละตัว เศษ6ส่วน18 ครึ่งหนึ่งของ 18 คือ 9 ถูกไหมคะ เศษ9ส่วน18 เท่ากับเศษ1ส่วน2 แสดงว่าเศษ6ส่วน18 น้อยกว่าเศษ1ส่วน2 และเศษ4ส่วน12 ครึ่งหนึ่งของ 12 คือ 6ใช่ไหมคะ เศษ6ส่วน12 เท่ากับเศษ1ส่วน2 แสดงว่าเศษ4ส่วน12 น้อยกว่าเศษ1ส่วน2นะคะ สิ่งที่โจทย์เขาให้มาคือน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ทั้ง2จำนวนเลย ดังนั้น เราจึงต้องเปลี่ยนวิธีการนะคะ ในการเปรียบเทียบว่าอะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่าเศษ6ส่วน18 กับเศษ4ส่วน12 เราจะใช้วิธีการคูณไขว้ก็ได้นะคะ เอา 12 มาคูณ 6 คูณ 18 เอา 18 ไปคูณ 4 คูณ 12 ก็ได้ แต่การที่จะเอา 18 คูณ 12 นั้นน่ะ มันเป็นการคูณเลข2หลักกับเลข2หลักนะคะ คุณครูว่ามันน่าจะยากไปไหม บางคนถนัดแบบนี้ใช้แบบนี้ แต่คุณครูมีอีกวิธีการหนึ่งที่จะแนะนำนั่นก็คือเราจะหาว่า 18 กับ 12 มีตัวเลขอะไรที่คูณกันแล้วเป็นตัวเลขที่เหมือนกันนะคะ เราก็หาเขาเรียกว่าหาพหุคูณนะคะ หาพหุคูณของ 18 และ 12 นะคะ 18 1 เป็น 18 พหุคูณคืออะไร คือการคูณ 18 ดูสูตรคูณที่แม่ 18 18 คูณ 1 เป็น 18 18 คูณ 2 ได้ 36 นะคะ 12 คูณ 1 เป็น 12 12 2 24 12 3 36 นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ สังเกตเห็นว่า 18 คูณ 2 ได้ 36 12 คูณ 3 ได้ 36 เพราะฉะนั้นเราก็ทำส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่คะ ทำส่วนให้เท่ากับ 36 นะคะ ก็จะได้ดังนี้เราก็มาดูสิคะว่า เศษ6ส่วน18 เอาอะไรคูณทั้งเศษและส่วนถึงจะได้ 36 คะ ก็ 18 1 18 18 คูณ 2 นะคะ ก็จะได้ 18 คูณ 2 18 คูณ 2 ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เท่ากับ 12 ส่วน 36 กับ 4ส่วน 12 12คูณ3คูณ3นะคะ ได้ 12ส่วน 36 ตัวส่วนเท่ากันหรือยังคะ ตัวส่วนเป็นไงคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว พิจารณาที่ 12 ส่วนเศษ 12 ส่วน 36 กับเศษ 12 ส่วน 36 ตัวส่วนเท่ากันคือ 36 ตัวเศษก็ยังเท่ากันอีก แสดงว่าข้อนี้เราจะต้องตอบอะไรคะ ตอบอะไรไหนใครตอบคุณครูได้ ก็ตอบเท่ากับ ใช่ไหมคะ ตอบเท่ากับเนาะ ดังนั้นเราจึงตอบได้ว่า เศษ 6 ส่วน 18 จึงมีค่าเท่ากับเศษ 4 ส่วน 12 นั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อที่ 3 เดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อที่ 4 ต่อไปเลยค่ะ